โสดาปัตติมรรคสองจำพวก ก สัทธานุสารี ภิกษุทั้งหลาย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าสัทธานุสารี หยั่งลงสู่สัมมัตตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง หยั่งลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ข ธัมมานุสารี ภิกษุทั้งหลาย ธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธัมมานุสารี หยั่งลงสู่สัมมัตตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง หยั่งลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ มิอาจจะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล